ช่วงนี้จะไม่พูดถึงพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลประธานคณะสงฆ์วัดนาป่าพงก็ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยเป็นกระแสอยู่ในโลกสังคมออนไลน์นะฮะว่ามีคดีฟอกเงินยักยอกเงิน หรือว่าผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่ นะครับเนื่องจากเจ้าอาวาสเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ นะครับแล้วก็ ผิดในฐานะที่มีโอกาสที่จะชู้สาวนะครับกับ อุปถากหรืออุปถายิกาของตัวเองนะครับก็คือผู้ดูแลตัวเองที่เป็นผู้หญิง นะครับเพราะมีข่าวสัมพันธ์กันใกล้ชิดแนบแน่นนะครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปที่ผ่านมานะฮะว่าพระอาจารย์ท่านเนี่ยก็เปรียบเสมือน พ่อทางธรรมของผมที่ท่านแสดงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้ผมทราบและเข้าใจนะครับ ก็ จริงๆอ่ะผมก็เคยมี ความไม่รู้ในอริยสัจสี่มาก่อนดังนั้นเนี่ยผมก็เคยไหว้พญานาคนะครับไหว้เทพนู้นเทพนี้เทพนั้นเยอะแยะมากมาย นะครับถึงแม้จะไม่ได้หมดเนื้อหมดตัว เหมือนพี่ๆหลายๆท่านนะเพราะผมไม่ได้มีตังค์ขนาดให้ไปหมดตัวขนาดนั้นนะครับ ผมก็ฟังธรรมจากพระ หลายๆรูปก่อนที่จะมาเจอพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับแต่ก็ ฟังแล้วมันไม่เก็ตบ้างไม่เข้าใจบ้าง ฟังแล้วพูดไปพูดมาขัดแย้งกันเองพอถามถึงเหตุผลก็ตอบไม่ได้ หรือตอบแล้วก็ยังอึกอึกอักอักไม่ได้เป็นเหตุผลสอดรับแบบลื่นหูและดูว่ามันเป็นสัจธรรมความจริงได้นะครับ แต่พอมาเจอพระอาจารย์นะครับผมเจอพระอาจารย์ใน ช่องแดงนะครับเมื่อเกือบเกือบสิบเอ็ดปีที่แล้ว นะครับโดยประมาณนะครับ มันทำให้ผมก็ดูพระอาจารย์ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเพราะตั้งแต่ฟังครั้งแรกเนี่ย มันก็ ไปเลยนะฮะรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ใช่ เนี่ยประกอบด้วยเหตุผล เนี่ยพอพิจารณาตาม เออเว้ยมันมันใช่ มันฟังเข้าใจง่าย มันลื่นหูมันมีหลักการมันเป็นเหตุเป็นผลพอลองทำไปเอาไปทำปฏิบัติตาม มันก็ได้ผลอย่างที่ปฏิบัติตามจริงๆนะครับ ก็ถือว่าพระอาจารย์เนี่ยก็มีพระคุณในการที่จะไปจำคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธนะครับนำมาถ่ายทอดให้ ผู้ชายบ้านนอกอย่างผมได้เข้าใจนะครับดังนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่า พระอาจารย์จะผิดตามกฎหมาย แต่พระคุณของพระอาจารย์ก็ยังคงอยู่ในใจผม ต่อให้พระอาจารย์จะต้องสึก ผมหมายถึงต่อให้นั่นคือสมมุติว่าพระอาจารย์ผิดในกฎหมายจริงหลังจากศาลตัดสินแล้วพระอาจารย์ผิดท่านต้องสึกหรือต้องไปติดตาราง ผมก็ยังคงนับถือท่าน เช่นเดิมเพราะว่าท่านก็คือผู้มีพระคุณ เช่นเดียวกับพ่อบังเกิดเกล้าของผมถ้าพ่อผมต้อง อาฆ่าสัตว์ตบยุงบี้มด หรือว่า อะไรนะลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ชอบพูดโกหกชอบดื่มสุรายาเมาผิดศีลห้ามันก็เป็นบาปอกุศล แต่ว่ามันก็เป็นกรรมของเขาที่เขาจะต้องรับผลถูกไหมฮะเพราะว่า กรรมไม่ว่าจะทางกายทางวาจาหรือทางใจนะมีผลแทบทั้งสิ้นนะครับเราเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องเป็นไปตามกรรมทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามย่อมเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้น นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าถ้าพ่อผมทำผิดศีลทำสิ่งที่ผิดกฎหมายพระคุณที่พ่อผมร่วมกับแม่ผมทำให้ผมต้องเกิดมา ทำให้ผมเนี่ยได้เจริญเติบโตมาให้ความรู้ทางโลกกับผมเนี่ยมันจะหายไปจากความผิดของเขาความผิดของเขาก็คือความผิดของเขา นะครับแต่ความมีพระคุณที่เขามีต่อผมก็ยังคงอยู่ผมก็ยังคงต้องทำหน้าที่ในการตอบแทนบุญคุณ ของผู้มีพระคุณของผม นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้นะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องของรัตนะห้าแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นข้อห้า นั่นคือคนกตัญญูเนี่ยมันหาได้ยาก หลายคนเนี่ยนะครับผมเห็นอยู่แล้วในสังคมออนไลน์หลังจากมีข่าวเชื่อมโยงถึงพระอาจารย์ในเรื่องฟอกเงินบ้างชู้สาวยักยอกเงินทำผิดฐานตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในวัดเนี่ยที่ต้องดูแลเงินทองของวัดเนี่ย มัน แล้วบางคนเนี่ยเลิกศรัทธาเลิกรัก ทางที่ชีวิตตัวเองเนี่ยดีขึ้นมาได้เพราะว่าการถ่ายทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าผ่านทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์ นะครับ ตัวเองมีธรรมะที่เข้าใจได้จากไม่เคยเข้าใจในการไปเจอพระหลายๆรูป ในการไปฟังธรรมในที่ต่างๆนานาแต่มาเข้าใจจากพระอาจารย์ มีข่าวนิดหน่อยก็เตลิดเลิกรัก บางคน ก็ ถึงกับไม่กล้าบอกคนอื่นเลยว่าตัวเองนับถือพระอาจารย์คึกฤทธิ์พอมีข่าวคราวเพราะว่ากลัวเสียหายกลัวเสียชื่อเสียง สำหรับผมผมยังบอกคนอื่นได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ว่าผมเนี่ยเรียนรู้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าผ่านทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์และผมเข้าใจที่สุด แล้วผมมีสุตตะ หรือมีความรู้ ที่พระพุทธเจ้าท่านถ่ายทอดผ่านทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์จนผมเข้าใจเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่ในหัวของผมเนี่ย มันมาจาก ความเข้าใจการเรียบเรียงคำของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ถึงแม้ใครจะดูว่าเนี่ยมันเป็นคำแต่งใหม่นี่มันเป็นพระสัทธรรมปฏิรูป แต่ผมได้เอาไปศึกษาเอาไปเปรียบเทียบดูในหนังสือต่างๆนานา นะครับแล้วและเอามากระทำเองแล้ว แล้วลองพิจารณาดูแล้ว มันเป็นเหตุเป็นผลมันเป็นสัจธรรมความจริงมันพิสูจน์ได้มันเป็นปัจจตังเวทิตโพวิญญูติ นะครับวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน นะครับ เหมือนที่พระอาจารย์ถ่ายทอดบอกว่าเฮ้ย คนเราเนี่ยจะ มีความไม่มีจะมีความทุกข์หรือสุข โดยปราศจากตาหูลิ้น ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้แบบนั้น ดังนั้นต่อให้พระอาจารย์จะต้อง ติดมีคดีต้องสึกติดคุกคำสอนก็ยังคงเป็นคำสอนที่ถ่ายทอดมาอย่างถูกต้องนะครับ หลายคนจะบอกพึ่งตนพึ่งธรรมถูกต้องครับพระพุทธเจ้าให้เรา มีตนเป็นประทีป มีธรรมเป็นประทีปไม่เอาสิ่งอื่นเป็นประทีปเป็นอยู่ มีตนเป็นสรณะ มีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ถูกไหมนะครับ แต่ว่า พระคุณของคนที่ถ่ายทอดพระธรรม มันก็มีถูกไหมฮะ ถ้าสมมุติว่าสมมุตินะว่าพระอาจารย์สู้คดีไม่ได้แล้วต้องผิดติดคุก หรืออะไรก็ตามต้องสึกติดคุกไป ย้อนเวลากลับไปได้ ผมก็จะขอเป็นศิษย์และฟังคำสอนฟังการถ่ายทอดพระธรรมคำสอนของพระศาสดาผ่านทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์เหมือนเดิมนะครับ ผม แทบไม่เคยเสียเงินให้กับ เอ้ยเคยสิผมเคยบริจาคเงินให้กับวัดนาป่าพงครั้งหนึ่งน่าจะ สี่ห้าปีที่แล้วตอนที่ผมไปวัดนะครับ น่าจะหนึ่งร้อยหรือสองร้อยบาทแค่นั้นพระอาจารย์ไม่เคยเรียกเงินเรียกทองอะไรจากผมไม่เคยขอให้ผมไปบริจาคอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับหนึ่งร้อยต่อให้พระอาจารย์ทำผิดแล้วเอาไปใช้เล่น ผมก็ไม่โกรธ ผมก็ไม่รู้สึกแย่เพราะว่าพระธรรมคำสอนที่ผ่านการบอกต่อจาก พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้แค่ ชาตินี้มันยังใช้ประโยชน์ได้ ในต่อๆไปเพราะมันไม่ใช่คำสอน ของพระอาจารย์คึกฤทธิ์มันคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ผ่านการถ่ายทอดโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์ นะครับ ดังนั้นสำหรับคน ที่ไม่ค่อยกตัญญูไม่ค่อยรู้คุณไม่มีความองอาจกล้าหาญ มันก็ไม่ผิดจากคำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนเรื่องรัตนะห้าหาได้ยากในโลกเราก็เห็นอยู่ว่าคนกตัญญูหาได้ยากในโลก คดียังไม่ถูกตัดสินเราก็ตัดสินอาจารย์ตัวเองแล้วในบางคน ว่าเฮ้ย พระอาจารย์เราชั่วว่าเฮ้ยเราเลิกนับถือเลิกศรัทธา เป็นคนไม่ดี คนแบบนี้นะครับ บอกตรงๆว่าคบไม่ได้ เพราะว่าขนาดผู้มีพระคุณที่ถ่ายทอดพระธรรม ที่เราไม่ได้สามารถใช้ได้แค่ชาตินี้ เพราะถ้าเราบรรลุธรรม เราก็จบไปเลยถูกไหมเราก็ไม่ต้องมีสุขมีทุกข์ปลอมๆที่เกิดดับอยู่แบบนี้ แต่เพียงแค่ อาย กลัวคนนู้นคนนี้จะรู้ นะครับ คนดังบางคนบอกว่า มีทหารยศใหญ่จะพาพระอาจารย์หนี ผมบอกเลยนะฮะว่าพรุ่งนี้เตรียมตัวไปจับพระอาจารย์ได้เลยเพราะพระอาจารย์จะหนีไปเดินบิณฑบาตอยู่หน้าวัด นะครับก็เตรียมไปบุกล้อมจับได้เลย และถ้าบุกล้อมจับตรงนั้นไม่ได้นะครับก็ไป บุกล้อมจับอยู่ตรงศาลาใดศาลาหนึ่งในวัดเพราะว่าท่านกำลังเตรียมตัวจะ หนีโดยการแสดงธรรม ตรงนั้นนะครับ หลายคนนะครับ เห็นข่าวนู่นข่าวนี้ข่าวนั่น แล้วก็ใจแตกนะครับ ทั้งที่เราเห็นกิริยามารยาทพระอาจารย์อยู่ นะครับตอนที่ ท่านเดินไปมาแสดงธงแสดงธรรมนะครับ และผมไม่ได้กลัวเรื่องหนีเลยฮะเพราะพระอาจารย์ เป็นชายชาติทหารนะผมมั่นใจ นะครับคุณจะไปจับตอนไหนก็ได้นะครับเจ้าหน้าที่พี่ตำรวจทั้งหลาย นะครับคุณ ผมว่าพระอาจารย์ ไม่มีทางไปไหนหรอกนะครับถ้าจะหนีก็หนีไปเดินบิณฑบาตแล้วก็กลับมาฉันแล้วก็แสดงธรรม แล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วก็จำวัดนะครับพี่ก็ล้อมอยู่แถวนั้นแหละนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์ก็ เดินออกจากนอกตัววัดนะเพื่อไปเดินบิณฑบาตนะอาจจะหนีแล้วนะครับก็คือช่องทางธรรมชาติเนี่ยช่องทางประตูวัดมันเป็นต้นไม้ นะครับ บางทีพระอาจารย์ท่านน่ะก็ เมตตาจน ผมก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้บรรลุอรหันต์อะไรนะ นะครับผมแค่มีพระธรรมคำสอนอยู่ในใจ แต่ผมแค่อยากจะบอกว่าบางทีพระอาจารย์ก็เมตตาจนผมเซ็งผมบอกตรง เพราะว่าพระอาจารย์ไม่ใช่เพิ่งเคยโดนคดีความพระอาจารย์เคยมีคดีก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าจะมีคนไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระอาจารย์และเขาจะแพ้คดี ศาลสั่งยกฟ้องอย่างเงี้ย พระอาจารย์ก็ไม่เคยไปขออะไรจากเขาเลย พระอาจารย์ก็เมตตาอภัยตลอด และพระอาจารย์ก็ ชอบจริงๆกับ สอนคำพระพุทธเจ้า ไอ้พระสูตรที่ว่าอะไรนะ เหมือนมีบุรุษเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเราอะ เลื่อยขาเลื่อยแขนเราเนี่ย เราอะก็อย่าไปอาฆาตเขาอย่าไปโกรธอย่าไปพยาบาทเขา เพราะนั่นเนี่ยคือภพมันเกิดแล้วแล้วมันเป็นภพที่ไม่ดี มันเป็นภพที่ทำให้เรามีคติที่ไปเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ให้เราวางจิตประกอบไปด้วยเมตตา เนี่ยเหมือนคดีนี้สมมุติว่าพระอาจารย์หลุดคดีเดี๋ยวมันก็ไปรวมตัวกันหาเรื่องแจ้งความคดีใหม่ นะฮะแล้วก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับ ผมไม่ได้รู้ผมไม่ได้มีวงในผมเดาเอา นะครับ ต่อให้พระอาจารย์ ผิดติดคุกถูกสึกไปติดคุกผมก็สามารถบอกได้อย่างเต็มปากเลยว่าพระธรรมคำสอนในหัว ที่ผมได้เข้าใจได้จดจำมาได้เยอะๆพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยสมัยเป็นพระเนี่ยก็เป็นผู้ถ่ายทอดให้กับผม แล้วต่อให้ท่านพ้นคดีสมมุติต้องติดคุกนะแล้วพ้นคดีแล้ว ออกมาจากคุก ทำ ออกมาจากคุกมาแล้วเจอผม ผมก็จะยกมือไหว้ เสมือนกับไหว้พระเลยนะครับ เพราะว่า พระหลายๆรูปเองเนี่ยที่อาจจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่เขาไม่ได้มีบุญคุณในการถ่ายทอดคำสอนให้ผมเข้าใจ ซึ่งก็มีแค่ ให้ผมไป ทำทานแต่ก็ไม่ได้สอนเรื่องของละความตระหนี่เป็นมลทินอีกก็มีแต่ บอกให้ผม อะไรนะมุ่งกันสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็มีแค่ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่พระอาจารย์เป็นพระรูปเดียวที่สอนเรื่องจาคะ ในการละความตระหนี่เป็นมลทินให้ผม ซึ่งมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ ถ้าเราเนี่ยศรัทธา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างลงมั่นไม่หวั่นไหว กับสมณพราหมณ์เทพมารพรหมอย่างอื่นไม่มีแบ่งปันศรัทธาให้ใครแล้วก็ทำทานโดยการวางจิต ละความตระหนี่เป็นมลทินถูกต้องสามารถเป็นอริยบุคคลได้เลยผมก็ไม่เคยได้ยินคำสอนแบบนี้จากใคร นะครับ ซึ่งแค่ศรัทธาให้ถูกต้องแล้วก็ ทำทานโดยวางจิตให้เป็นเป็นอริยบุคคลแล้ว นะฮะ คำถามที่หลายๆคนเคยถามว่าธรรมะคืออะไร รู้ไหมว่าธรรมะคืออะไรคำตอบง่ายมากธรรมะคือปฏิจจสมุปปาโท นะเพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราและท่านตรัสเอาไว้อีกว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปปาโทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมแสดงว่าธรรมะก็คือปฏิจจสมุปปาโท แค่นั้นเองเนี่ยคืออริยสัจสี่ข้อสองและข้อสาม สมุทัยและนิโรธก็คือ อิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปปาโทนั่นเองนะครับ ผมก็เคยได้ยินคำนี้แต่ผมไม่เคยเข้าใจมันเลยจนกระทั่งมาเจอพระอาจารย์และนี่คือ ใจความสำคัญของพระพุทธศาสนา ที่แสดงว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรสิ่งที่มันดับไปมันดับไปได้อย่างไร นะครับ ดังนั้นถ้าพระอาจารย์ท่าน สู้คดีไม่ผ่านทำผิดกฎหมายศาลตัดสินท่านก็ต้องว่าไปตาม กฎหมาย แต่สุดท้าย ความรักความศรัทธาและบุญคุณที่ท่านมีต่อผมก็ยังคงมีผมยังคงรักศรัทธาท่านเช่นเดิม ย้ำอีกทีว่าต่อให้ย้อนเวลากลับไปได้ ถึงพี่หลายๆคนที่เกลียดคำว่าพุทธวจนะ เกลียดพระอาจารย์คึกฤทธิ์ บอกว่าผม จะเป็นควายจะเป็นไอ้โง่ตัวหนึ่งที่ยังไปเชื่ออีกเหรอ ผมก็จะบอกว่าผมเต็มใจในการเชื่อ ผมยอมเป็นไอ้โง่และเป็นควายในสายตาพี่ๆนะฮะแต่ผมก็ยังรักและศรัทธาพระอาจารย์ต่อไป และผมก็จะใช้พุทธวจนะในการ ดำเนินชีวิตต่อไปจนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย และถ้าผมยังไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ เมื่อใครถามว่าผมเรียนธรรมะมาจากใคร ผมรู้ธรรมะแบบนี้มาจากไหน ผมจะบอกว่าธรรมะเป็นของพระพุทธเจ้า แต่ผม ไปฟังคำพระพุทธเจ้าจนเข้าใจโดยผ่านการถ่ายทอดจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล ประธานคณะสงฆ์วัดนาป่าพงนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกความผิดก็ส่วนความผิด ส่วน บุญคุณก็คือบุญคุณ ผมไม่ได้ยึดติดในตัวบุคคลเขาทำผิดก็ต้องปล่อยให้เขารับความผิดเขาทำกรรมเขาก็ต้องรับผลของกรรม แต่กรรมที่เขาสร้างกับผม ทำให้ผม เข้าใจอริยสัจสี่ มันก็เป็นบุญคุณที่ผมจะต้องตอบแทน ผมไม่มีทางที่จะ ไปด้อยค่าพระอาจารย์ถึงพระอาจารย์ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดเราจะไม่แก้ตัวให้แต่เราจะไม่ด้อยค่า นะครับเหมือนกันเวลาอย่างที่ผมบอกถ้า พ่อแม่เราทำผิด เราจะต้องเลิกรักและศรัทธาในตัวพ่อแม่เหรอเราจะบอกนี่ไม่ใช่พ่อเรานะนี่ไม่ใช่แม่เรานะ คุณจะทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องใจจืดใจดำแต่มันก็ไม่ผิด เพราะว่ารัตนะห้าข้อที่ห้า ก็คือผู้กตัญญูเนี่ย มันหาได้ยากในโลก นะครับ ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ น่าจะมีอะไร สนุกสนุกให้ฟังกันเพราะเราฟังคนอื่นกล่าวหา พระอาจารย์มามากพอแล้ว ดังนั้นเราไปฟังพระอาจารย์พูดบ้าง ผมเองก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย ผมแค่มั่นใจในฐานะที่เป็น ศิษย์คนหนึ่งที่รักพระอาจารย์มากๆคนหนึ่ง ตลอดสิบเอ็ดปีมานี้ ชีวิตในหัวผมความคิดในหัวผมโล่งมากสบายปลอดโปร่งจากที่เป็นคนเคยมีความเครียด ตอนนี้แทบไม่เครียดอะไรเลยนะฮะที่ผมพูดไม่ได้ผมเครียด นะครับ พระอาจารย์ติดคุกไม่ใช่ผมต้องไปนอนในคุกด้วยมันคนละคนผมยังนอนอยู่บ้านสบายดี นะครับ ถูกไหมถ้าผมจะต้องเครียดอะไรนั่นคือกรรมของพระอาจารย์ ถึงพระอาจารย์ไม่ได้ทำผิดแต่ถ้ามันเป็นวิบากกรรมในอดีตชาติที่มันสั่งสมมาแล้วมันส่งผลน่ะมันก็ต้องมาเจอเหล่ามาร พระพุทธเจ้าก็ยังเคยทำอกุศลไม่งั้นท่านจะต้องมาไม่ก็ไม่ต้องมาเจอคนไม่ดีหรอกใช่ไหมคนไม่ดีมาเจอพระพุทธเจ้าท่านเต็มหมด แล้วก็มาใส่ร้ายป้ายสีมันจะไปต่างอะไรกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ นะครับสุดท้ายจริงๆผมขอย้ำคำเดิม ผมยังรักและศรัทธาพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลเหมือนเดิมย้อนกลับไปได้ต่อให้ท่านมีความผิด ผมก็จะเรียนพระธรรมคำสอนของพระศาสดาผ่านทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์และเป็นศิษย์ท่านเหมือนเดิมขอบคุณครับ